Gå sitt, gå sitt ไปนั่ง เดี๋ยวจะไปนั่งเลยนั่งเลย
Filma mig för jag är så snygg.
เออดู snygg ja absolut เจ้าน่ะรอแล้วล่ะรอกระมูได้นี่
Beard.
เอาแม่จัดแม่
Beard.
ลูกเต้ามาแล้ว
เดี๋ยวแบ่งลูกเกิด
I have a beard.
เอา
Kan du engelska? Vilken klass går du i?
เอามานั่ง เลยลูกเอาเด็กๆกินก่อนเด็กอิ่มแล้วเดี๋ยวคนแก่ค่อยกิน
Femma, då har du läst ett år
นะอ้าว
engelska.
Sitt samma plats, varsågod, ta dig en stol. Vem vill sitta var?
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
ไปลูกไปอายุเท่าไหร่ไม่ได้
มานั่งลูกมานั่ง
Och din kom.
Vi vill inte äta va? Eller ni vill?
Kan hon också prata thailändska?
โอ้ hon kan prata thai allting
Hon kan, det ser jag.
อลิสก็พูดไทยวันนั้นมันพูดกับไอบีอยู่
ยายระวังหัวเทียนมันสิลอยแก้วเจ้าเด้อ
เฮียน
ทำอะไรทำอะไรวันนี้
มึงจะไปใกล้แก้วโสกลหนองคายย่ายเด้
ทำอะไรวันนี้
เอาข้าวไปเลยไหมลูก
ป้าบอกให้พาน้องไปนั่ง
มาลงนั่งมาไป
ไปนั่งอ้าวเขาจะได้จัดจานให้อ้าวอ้าวไปนั่งนั่ง
ไปเรียกพี่ภูมิมากินด้วยพี่ภูมิพี่อลดินเรียน พอไหมลูก
ไปเอิ้นอลาดินหัวหน้านอนมา
ภูมิ
Sen
เพชรลงไปเรียกพี่ภูมิกับอลดินขึ้นมาไปลูกไปโอ นานอน
Ni tid för äta säga de komma upp då.
ยักกะ
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรเออเดี๋ยวเอาออกให้ก็ได้
อร่อยมากไม่ไม่
เดี๋ยวเด็กมัน
เดี๋ยวมันจะเอากับข้าวมา
Nej.
ทาเสื้อฉัน
Det här är อร่อยมาก
อาจัดการหัวหน้านอน ให้เด็กหน่อยอิ่มก่อนเขาจังกิน
Jag tycker bara om Tom Yam Kung, Tom Yam Kai.
เฮียนนี่มันเห็นแก้วไหว้ว่าได้มันนั่งไก่ขนาดเลยบักประธานนี่
Paneng. Och
ประธานมาสกล
เอาอะไรลูกเอาโคนไหม
สกล เพิ่น
ข้าวพอไหม
Vad sa du att det hette då?
เออ
มันมีซอสอะไรให้เด็ก
Ja.
เอาแค่จับมาได้พี่บี
Boli.
ก๊อตเหียนก๊อตไหม
Bolin.
อะไรอ่ะ
Det är thailändskt namn. Du heter?
เอาวางเลยหลานอยากกิน อะไรก็หยิบ
Alice, det var ett svenskt namn.
อาจารย์ให้น้อง
หนูเอาจานคนละอันหนูเอาช้อนมาให้น้องหน่อยลูก
อาจารย์เสิร์ฟมาด้วยลูก
Hon ja.
อันนี้เอาของบัก
Ja.
ที่
กันเพชร
Inte du. Du är född i Gävle.
ฮันว่าคอนเวิร์อะไรเฮียนล่ะไม่ไม่เด้อ ไม่
De här kan du äta.
อาซิด
พี่โบอะไรลูก
De där går.
เอาไก่ใช่ไหม
โบหยิบเอาเองเลยลูกหนูอยากกินอะไรหนูหยิบเอาตามอำเภอใจเลยลูกส้มตำลุยเลยข้าวก็ลุยเลย
เอาหยิบได้ไหม พี่เพชรอะไร พี่เพชรอะไร
ภูมิไปซิดกับแม่นู่นไป
เอาไปชุดกูด
มันคืออะไร ฮะ
เออทั่วไหมเอามาไหม
Nej, det på thailändska, inte på svenska vet jag.
เอาไม้ก่อนพี่ภูมินั่งลูก
เคยชิดติดนะมันร้อนนะลูก
Det är inte,
ใจเย็นๆลูก
det är inte,
ตาตาลูกให้หลานนั่ง ที่ผู้เฒ่ากินอิ่มแล้วนั่งไว้
det är inte KI. Det är inte,
สัมผัสได้หน่อยอยู่
Pappa Lasse, vi vill ha det en stund för barn då.
nej.
บอกให้ลูก
Maj.
เอาแก้วมาเอาจานให้พี่ภูมิ
บ่ลูกอีกเด้
ด้วยไป
Jag är barn.
เดี๋ยวดูบอล
Ja.
แซ่เกิดวะ
Ja.
โอ้ยหัวหน้านอนซะนะ
อาจารย์พี่ภูมิอาจารย์
Jag ska ut och jobba imorgon.
ดูไอ้เควฟฟอร์บอลอะไร
Ska ut och måla.
โมลาวอน
På bilen.
อ๋อบีนี่ดินบินสำเจ็บนี่นะ
Ja.
อ๋อนนสตันนะซัมซอนเด้
เบอร์วี่ดู
มอสตโมลาเนาะ
Ja. Nej, bara måla.
อ๋อ เพิ่นจะไปทาสีอันไปเทศสีรถ
Jag köper han för 5000, säljer han för 20.
Jo, men det är de fin bil också.
Det är inte när jag köper den här bilen.
Nej.
Sen blir han fin.
Mm.
Jag är färdig.
Snart på vägen.
Jag tror jag ska behålla den där bilen. Jag ska spara den bilen. Men den bilen och den
อ่ะเอาเทให้น้องลูกน้ำเอาแก้วพลาสติกมาลูก ใครจะเอาข้าวเหนียวพี่โบกินเลยกินมือลูกก็ต้องอายกินมือเลยเออนี่ข้าวเหนียวอยู่นี่ลูกโบ กินกับตำแครอทเลย อันอีสองแม่ลูกนี่ก็วุ่นวายชายทะเลส่งเหล่าให้กันอยู่โอ้ย
เราที่ไหน
อะไร
เขาต้องเติมพลังกันก่อน
มันคือโอ้ยซุปป้าโอ้ยโซยานะ
นม
นมเหี่ยวๆไร้อายุแล้วเหรอเนี่ย
พี่อะไรดีแต่ไม่ขึ้นมา
นมนี่ทำไมไม่ให้ลูกมึงกินเนี่ยลูกมึงน่ะ
อร่อยไหมลูกกินไม่ได้
ทำไมมันหมดอายุเหรอ
นมนี้ไว้ให้พ่อ
อลาดิน sit där อลาดินแฮ sit där เอาโคลากระเทเอา
Nej, bara vatten. Bara namn.
พี่ภูมิเอา
ไม่นม
เอามิโลไม่เยอะเลย
เขามากินดอกนมนั่นจุ่มนี่เด็กหัวสูงเขามากินแล้วนม
เอากินเบียร์ไหมรอก่อนลูกไหม
เออกินเบียร์ไหมลูกถามใหม่สิ
กินเบียร์ไหมลูก
โอ้ย ครอบครัวโอละเวง อันนั้นกระเด็กเท่าบ้านเจ้าของกับบ่มีปัญญาเอาจานเองมาเนี่ย
Kotletter.
เอาหัวหน้านอน
ประธานมึงกินเก่งอกเก่งใจชาวบ้านว่าประธาน ประธาน เฮ้ย เฮ้ย อันนั่งอยู่นี่ใจซอยเขาบ่กะ
ไม่สนใจเป็นประธานเนาะ
บ่มีส่วนเกี่ยวของใดๆทั้งสิ้น แต่ขอกินคนเดียว
ไปเบิกเอาเบิกเอาส่งเช็คเอา
ส่งเช็คกับใครล่ะถังขยะเลย
เดี๋ยวให้มันเซ็นให้
รอมันโตใช่ไหม
ใช้มือเลยก็ได้นะ
เอาไปลิ้นให้ประธานบ่นั่นเซ็นผีบ่นั่นไหว้น่ะ
กินไหมน้ำหวานเออดีเป็นเด็กดีที่ไม่กินตัดหัวเห็นไหมบอกกินไหมน้ำหวานไม่กิน ไม่กินเหรอน้ำหวาน
Ligger där på bordet.
เออเป็นเด็กดี
ปูดูแลอันลูกส
ไม่ลงแง่งนี่กินข้าว
ลูกดูแลลูกเขยมึงนะพุ่นลูกเขยมึงนะมันสิบ่ได้กิน มันแทนได้แต่ไม่อย่างเดียวได้อีจอยมันกินยาก โบส้มตำกินเต็มที่เลยลูกนี่ข้าวเหนียว ยายบอกสามทีแล้วนี่ เอ้าล้วง ไม่ต้องเกรงใจเลย อยากได้ตอนปลาแดกยายจะตักให้ปลาแดกบ้านยายพินมีแต่ตัวใหญ่ๆเอาไหม เอาบ่กินแล้วค่อยล้างมือ มึงอย่าเกรงใจค่ะมึงอยากได้เฝ้าบอก ปูตักปลาแดกมาให้มันตอนนึงมันมักน่ะสายปลาแดกนั่นลูกขแม่น่ะ
โอ้ยอยากกินของฉันฉันเปลือง
โอ้ยกูจะถีบพ่อหนานอน <laughs> มือนี้วันเกิดมึงอยากตายไหม <laughs> วันเกิดมึงได้เพื่อน
ไม่อร่อยลูกนะกินเสร็จแล้วมา
มี
ด้วยข้าวเหนียวมีลูก
ปูตักปลาแดกให้มันเนี่ยนะมันล่อค่อยปลาแดกอยู่นั่น
เออเดี๋ยว
พูดสิลูก
พูด
900 på hur länge?
ไอ้โบมึงกินเหมือนอยู่บ้านป้าอยู่บ้านยายเลยกินเลยใช้มือเลยลูกใช้มือเลย
กินเลย กินเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะจับอัดมันวันนี้อะไรบอกว่า
Happy birthday to ยายหน่อย Happy birthday to ยายหน่อย
900.
Det var bra för
เด็กสิเกิดยายน้อยแยงเกิด <laughs> เมืองดูหนากินไหมดูกินไหมดูหนาขึ้นมาอยู่มาหยี
เจ็บ
หนาให้ก็กินบักหวดบาท
Här till
บอก
Kwan.
มันแสบแต่ว่ามัน
Till Happy birthday.
เป็นคนที่ว่าไม่
แม่
På måndag.
เคยกิน
ฮะ
ว่าอะไรเขาว่าอะไร
Måndag.
วันจันทร์
Kwan.
อ๋อ
No,
Var det sån igen?
20.
20
Var det
23.
tredje gången?
อ่า
Kwan.
Mamma!
Måndag.
เออครับท่านเท่านั้น
ขวัญอ๋อไอ้ขวัญมันเกิดวันที่23มันจันทร์
ใช่อายุเขาได้20
อ๋อได้23
โอ้เสิร์ฟก่อนค่ะค่ะค่ะท่าน
แม่
อ๋อนี่ของขวัญในขวัญป๊าป๊าโฟกาตีด
Till Kwan. Till Kwan. Det är till
ของขวัญจากพ่อ
bilen här.
อะไร
ผ้าคลุมเบาะตรงมันขับรถ
Det är till stolen.
อ๋อ
อ๋อแล้วฮอเบเลตไทยนะ
อย่าไปบอกแม่
เอาผัวมึงบอกแล้วเด็
มันมาแล้วบอก
ยังไม่มีมัน
ยัง
โอ้ยหนอเพียเด้เว้ายังกับบ่ได้มีแต่ความลับ
นั่นรอจุดธูปอยู่
อุ๊ย อลาดินสมาเหยียบตีนแม่ลูก
อร่อยค่ะ
มันจะประสุดสลายร่างกายสัตว์เลี้ยงได้นี่ เอาอีกบ่เอาเด็กหน่อยมาอีกบ่ได้สิโทษเอิ้นมันพ่อไปคือมันพันได้พ่อเอามาอีกบ่
โอ้ยมันสิว่าได้สีกันย่างเปื่อยหมดแล้วนี่
เฮ็ดบาปมันโตตอนประแดกนะมันมักสีคือหยังนี่
Det är för att han har köpt.
เอาใจลูกกันสุรินทร์ไว้แน่สู
เอาออก
มีเพื่ออะไรคะใช้ไม่ได้เตาแก๊สเธอ
นี่เตาแก๊สข้างนอก
อ๋อ
มันจะใช้ทีนี้ลง
ขอโทษนะจ้าบ้านสวยบ้านหรูนู่น เตาโลโซ่ก็ว่างบ่ได้ค่ะอันก็อันมหนึ่งโลโซ่ว่างบ่ได้นะคะเตามันหรูเกินค่ะ เฮ็ดหยังไม่ใหญ่เตี้ย
ทำไมมันช็อตเหรอ
สั่งอะไรอีก
วางแล้วมันช็อตเหรออันนั้น
ประชด วางไม่ได้ไงมันไฟมันเปิดไม่ขึ้นเลย
ไฟอย่าง เอาไฟไหนเอาไฟในซวงเหรอ
ไปในตัว
มุกหลายเนาะ
เอาน้ำอะไรบ้างลูก
อามาเป็นรถอันอามาเป็นรถ10 ล้อบ่มุกนะ
ไม่เอาเหรอเจ้าย่ายนี่ก็ได้ตั้งนี่ไปจะสีเอง
โอ้ยมันสีกแต่มันเกรงใจเห็นผู้เบาอาลาดินนะสีกบ่ได้ตายแล้วลูกพ่อแม่นี่ไหม
Mamma!
นั่งอยู่ตรงข้ามผู้เบาเนาะเมื่อคืนก็กินปลาแดกอันสวีเดนละย่ายก็ได้
Jag
ครับลูก เออเดี๋ยวแม่เอาให้อ่ะทีนี้ โอเค
จะเอาหยัง
เอาอะไรนั่งค่ะท่านขานั่งค่ะ
ข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวกับหมูปิ้งไหมคะคุณพี่
เอาอะไรลูกเอาไส้กรอกไหมเอาข้อหรืออะไร
บวินดูฮอเซยาโด
ขอเรือ
เอาบินวีแล้วบิน
เอาอะไร ไอตามอดแต่
มันก็มอดเบิดละเฮียนทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอาหารเบิด
มากินหมอดอยู่แถวนี้มันมีเขาก็ถึงแม่หมอด
มึงเป็นไหมบ่มึงสิเอาหมอดมาใส่
ค่ะ
เอาไว้ไว้เฮ็ดหยังไก่เฮ็ดทั้งนั้น
อินตาเก้าเหนียวโอ้ยบักเหียนเอาไปลูก
กินแต่ข้าวเหนียว
กอดบ่มีดอกมีมันอยู่น้ำพวกอันหนองคายกับอุดรแล้วมาอีนั่น
แล้วเรา
อุดรทางนี้หนองคายไว้ไว้มุดแม่น้ำโขงมาพอกัน
มาอุดร
สกลนครน้ำท่วมพี่น้อง
Deine gerade Wien oder? Varför du säger?
De är ju så,
ค่ะ
ja, du menar de?
อร่อยไหมลูก
ได้
แซ่บไหม เอากินเถอะยายก็อยากแล้วปิดกล้องก่อนนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ